บริษัท Big Tech ระดับโลกเริ่มตบเท้าประกาศกร้าวลงทุนในไทยเพียบ Microsoft ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะ ที่เล็งเตรียมเปิด Data Center ระดับภูมิภาคแห่งใหม่ในประเทศไทยเช่นกัน วันนี้จะพามาทำความรู้จักว่า Data Center สรุปมันคืออะไร ดียังไงแบบม้วนเดียวจบกับ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณค่ะ Data Center คือพื้นที่ใช้สำหรับระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่าย แล้วก็เครือข่ายและส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งส่วนประกอบที่ว่านี้นะคะ ก็อย่างเช่น การสื่อสารโทรคมนาคม ระบบจัดเก็บข้อมูล การบริการฝากวางเซิร์ฟเวอร์ และเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ก็พวกข้อมูลความจำไฟล์เอกสารโปรแกรมต่างๆ และรักษาความลับให้หน่วยงานและองค์กรค่ะ นอกจากข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบและโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อน มีการสำรองแหล่งจ่ายไฟ และอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆ Data Center เนี่ยเป็นการดำเนินการระดับอุตสาหกรรม โดยใช้ไฟฟ้ามากพอๆกับเมืองเล็กๆหนึ่งเมืองเลยค่ะ ความสำคัญของ Data Center ก็คือมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการให้บริการต่างๆ โดยเฉพาะภาคธุรกิจค่ะ เช่นการจัดเก็บข้อมูล การสำรองข้อมูล และการกู้คืน แอปพลิเคชันด้านการผลิต เช่นพวกอีเมล ธุรกรรม อีคอมเมิร์ซปริมาณมากๆขับเคลื่อนชุมชนเกมออนไลน์ เก็บข้อมูลสนับสนุนขนาดใหญ่ และการเรียนรู้อุปกรณ์และปัญญาประดิษฐ์ด้วย ข้อมูลเกี่ยวกับ Data Center ในไทย ปัจจุบันเนี่ยนะคะ Data Center ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมักจะให้บริการแบบ Co-location ค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คือให้บริการให้พื้นที่เช่า เพื่อนำระบบคอมพิวเตอร์ไปวางนะคะ ตัว Data Center เนี่ยนะคะก็จะจัดเตรียมระบบไฟฟ้า ระบบระบายความร้อน ระบบเครือข่ายสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย เพื่อผู้เช่าเนี่ยไม่ต้องลงทุนสร้าง Data Center ด้วยตัวเอง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายทั้งการก่อสร้าง แล้วก็การขอใบรับรองมาตรฐานที่เข้มงวด หลังจากสร้างแล้วเนี่ยค่าดูแลรักษาก็สูงด้วยเช่นกันค่ะ แต่สำหรับองค์กรบางเจ้านะคะที่มีขนาดใหญ่มากๆ การสร้าง Data Center ของตัวเองก็มีนะคะ เช่นองค์กรขนาดใหญ่ที่ให้บริการด้านคลาวด์อย่าง Microsoft Google Amazon ที่จะมี Data Center ของตัวเองตั้งอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานคลาวด์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วน Microsoft ประกาศลงทุน Data Center นะคะ ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการพูดคุยหารือกันมาล่วงหน้า ต่อเนื่องหลายเดือนจากบทบาทเซลแมนของนายกรัฐมนตรี นี่แหละค่ะ หลายคนคงจำได้ว่าช่วงปลายปีที่แล้วรัฐบาลไทยและ Microsoft เนี่ยลงนาม MOU ณซานฟรานซิสโก USA ยกระดับด้านดิจิทัลในไทย รัฐบาลไทยและ Microsoft เขาก็ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ภายใต้วิสัยทัศน์ในการยกระดับประเทศไทยให้มุ่งสู่ก้าวต่อไปกับนวัตกรรมดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์นะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือ MOU นี้เนี่ยจะมีการนำเทคโนโลยีคลาวด์แล้วก็ AI จาก Microsoft มาเสริมความแข็งแรงด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ สร้างโอกาสใหม่ๆในการจ้างงาน ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ปูทางให้ประเทศไทย มุ่งสู่ความเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคด้านนวัตกรรมดิจิทัลและความยั่งยืน ก็อยากจะให้รอรับข่าวดีนะคะ ที่บริษัท Big Tech เนี่ยจะมาลงทุนในไทยหลังจากนี้อีกรัวๆเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณ โดยออมสุภนิดาจันมูลค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ